สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซี่มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทศกาล Navratri มาฝากกันค่ะ เทศกาล Navratri นะคะ มาจากคำว่านวะ นวะหมายถึงเก้านะคะ และราตรีหมายถึงค่ำคืน ก็คือค่ำคืนทั้งเก้าคืนนั่นเองค่ะ จะมีการบูชาพระแม่ในปางต่างๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามภาคส่วนก็คือภาคส่วนละสามคืนนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ภาคแรกเลยนะคะ ภาคแรกหรือสามค่ำคืนแรกนะคะ จะเป็นการบูชาพระแม่ทุรคาค่ะ พระแม่ทุรคาค่ะ ท่านเป็นผู้ทำลายชำระล้างความไม่บริสุทธิ์ของใจค่ะ ท่านคือผู้ที่ปราบมารที่ชื่อว่ามหิงสาสูรนั่นเองค่ะ มหิงสาสูรเนี่ยนะคะ เป็นอสูรที่เปรียบเสมือนกิเลสและตัณหาในตัวเราค่ะ เพราะฉะนั้นในสามคืนแรกเนี่ยค่ะ เราจะสวดบูชาและอ้อนวอน เพื่อที่เราจะสามารถเอาชนะสิ่งอกุศลและอธรรมะต่างๆในจิตใจของเรานั่นเองค่ะ ในปางถัดมานะคะ ก็คือปางของพระแม่ลักษมีค่ะ เป็นช่วงที่สองของการบูชาในงาน Navratri นะคะ ค่ำคืนที่สี่ถึงค่ำคืนที่หก พระแม่ลักษมีนะคะ เราทราบกันดีค่ะว่าท่านเป็นผู้ประทานพรในเรื่องของความสำเร็จความมั่งคั่งและความร่ำรวยนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ เคยคิดไหมคะว่าความสำเร็จความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร พระแม่ลักษมีเป็นผู้ชำระล้างและทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ค่ะ ผ่าน value ทั้งหก หรือว่าการมีคุณสมบัติทั้งหกประการดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือในเรื่องของความนิ่งสงบของจิตใจนะคะ ความสามารถในการควบคุมจิตใจหรือควบคุมตนเองนะคะ เรื่องที่สามคือเรื่องของความอดทนและการมีขันติ การรู้เท่าทันตัวเองและการละทิ้งตัวตนนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าก็คือเรื่องของการมีความศรัทธา และข้อหกคือความตั้งมั่นและมุ่งมั่นค่ะ เมื่อเรามีคุณสมบัติเหล่านี้ที่ครบถ้วนแล้วนะคะ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสำเร็จภายนอกก็จะตามมาค่ะ เมื่อเราผ่านพ้นคืนที่หกแล้วนะคะ คืนที่เจ็ดถึงคืนที่เก้าก็จะเป็นการบูชาพระแม่สุรัสวดีค่ะ ท่านคือเทวีแห่งสติปัญญาและวิทยาการต่างๆนะคะ เราบูชาท่านเพื่อให้เราเกิดปัญญาค่ะ แต่ปัญญาที่แท้จริงคืออะไร ใช่เรื่องราวของวิชาแขนงต่างๆ หรือความรู้ภายนอก ความรู้เรื่องราวของโลกหรือเปล่า เราก็เคยได้ยินกันนะคะว่ารู้อะไรไม่สู้รู้ตัวเองค่ะ เมื่อผ่านพ้นคืนทั้งเก้าไปแล้วนะคะ ในวันที่สิบก็จะเป็นเรื่องของวันที่เราเฉลิมฉลองค่ะ เราจะเรียกวันนี้ว่าวันว-, วิชยาทศมีนะคะ หรือว่าวันรามานวมี ก็คือเป็นการเฉลิมฉลองที่ธรรมะสามารถเอาชนะอธรรมได้นะคะ และนี่คือเกร็ดความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับงาน Navratri ค่ำคืนทั้งเก้าคืนแห่งการบูชาพระแม่ในปางต่างๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ